โอ้ยยาย บอกกี่เทื่อเราซื้อผมน่ะบ่มีสระอะ จำบ่เคยได้เลย
บันทึกความดีวันนี้ผมไปตลาดแต่เช้า เพื่อซื้ออาหารที่มีประโยชน์มาให้ยายกิน ผมภูมิใจที่ได้ทำความดีตอบแทนผู้มีพระคุณ
จีรชัยเป็นตัวอย่างที่ดีของเพื่อนๆนะคะ ครูหวังว่าเมื่อจบกิจกรรมบันทึกความดี นักเรียนจะภูมิใจในตัวเองเหมือนกับจีรชัยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หลังชั่วโมงลดเวลาเรียน ครูจะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ เอาเป็นว่าครูจะไปเยี่ยมบ้านจีรชัยก็แล้วกัน ครูจะไปดูว่าสิ่งที่เธอบันทึกลงในสมุดเป็นความจริงหรือเปล่า นี่บ้านเธอเหรอ สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
ผมไปเอาน้ำ
ค่ะ คุณยายจำคุณครูไม่ได้แน่ๆเลย
จ้า
เวลาอยู่บ้านจีรชัยเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ
จ้า
พอดีคุณครูพานักเรียนทำกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เรื่องสมุดบันทึกความดีค่ะยาย ดูสิคะ นี่คือความดีที่จีรชัยเขียนเป็นประจำ จีรชัยเขาเขียนว่าเขาได้ช่วยงานบ้านคุณยายเป็นประจำ จริงไหมคะ <coughs> ครูขอคุยกับคุณยายตามลำพังนะคะ ที่จีรชัยเขาเขียนว่าเขาดูแลยาย หาข้าวหาปลาให้ยาย ซักผ้าให้ยาย มันไม่จริงเลยใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องจริงจ้ะ
คุณยายคะ พูดความจริงเถอะค่ะ คุณครูรู้สึกไม่ดีนะคะ ถ้าจีรชัยจะเป็นเด็กโกหก
ถึงยายจะหลงๆลืมๆแล้ว แต่เรื่องของหลานยายจำได้ดี พ่อแม่ทิ้งเขาไปตั้งแต่ยังน้อย ถึงยายจะบ่มีเงินทอง แต่ยายก็ตั้งใจเลี้ยงหลาน ยายอยากให้เขาใหญ่มาเป็นคนดี ทุกเช้าต้นสิตื่นก่อนยาย ไปรับจ้างตามตลาด ได้เงินเล็กน้อยก็ซื้อกับข้าวแล้วก็นึ่งข้าวให้ยายก่อนไปโรงเรียน พอเลิกเรียนก็ไปรับจ้าง กว่าสิได้นอนก็ดึก อิหยังที่ยายพอสิเฮ็ดให้เขาได้ ยายก็เต็มใจ ยายบ่รู้ว่าคนอื่นสิคิดกับต้นจั่งใด แต่ที่ยายจื่อได้ บ่มีมื้อใดที่ต้นสิลืมยาย
ยาย มื้อนี้วันพระเดะ เดี๋ยวผมจะพาไปกราบพระ
รู้ไหมคะ คุณยายเป็นเหมือนสมุดบันทึกความดีของจีรชัย
วันนี้ผมไปทำงานรับจ้าง ได้เงินมา300เอาไปซื้อยาให้ยาย ผมอยากจะบอกยายว่า ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน ผมก็จะสู้ จะอดทน ผมจะขยันทำงาน เก็บเงิน เพื่อให้คุณยายของผมมีความสุข และอยู่กับผมไปนานๆ